I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แก้หมูหกจำกันจังเจอเก้นคล็อปนะครับชมดาร์วิน นูเญซมีส่วนร่วมกับทีมแต่ผลลัพธ์ไม่ดี พลาดแค่3หลา เจอเก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลเปิดใจเกี่ยวกับจังหวะที่ดาร์วิน นูเญซกองหน้าค่าตัวแพงระยับพลาดการทำประตูในระยะไม่ถึง3หลาในเกมบุกเสมอกับลูตันทาวน์ 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ หงส์แดงนะครับเล่นได้อย่างดุดันโดยครอบครองเกมเหนือกว่าลูตันทาวน์ทุกระเบียบนิ้วแต่ขาดความเฉียบคมในการทำประตูอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาก็มีลุ้นที่จะยิงประตูขึ้นนำในจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์บ่งบอลตั้งให้กับดาร์วิน นูเญซที่วิ่งเข้าหมายจะส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายในระยะไม่กี่หลาแต่นักเตะดันพลาดซัดบอลข้ามคานอย่างน่าตาเฉยนะครับจากนั้นก็เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งพระนาทีที่ 80 ทาฮิซองยิงประตูให้เจ้าบ้านขึ้นนำในจังหวะสวนกลับแต่เดชบุญที่ลุยดิอาร์ตซึ่งลงเป็นตัวสำรองโหม่งตีเสมอในนาทีที่ 90+5 จบเกมนะครับทั้งสองฝ่ายแบ่งแต้มกันไปอย่างสุดมัน เจอเก้นคล็อปนะครับแสดงความเห็นเกี่ยวกับความผิดพลาดมหันต์ของดาร์วิน นูเญซว่าดาร์วินล้ำหน้า1หรือ2ครั้งผมคิดว่าโมน่าจะทำประตูได้เช่นกันเรามีโอกาสมากมายแต่โชคร้ายที่เราทำไม่สำเร็จนะครับดาร์วินมีส่วนร่วมทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างนั้นเราต้องยอมรับมันผมประหลาดใจที่รับใบเหลืองผมสมควรได้รับใบเหลืองมากมายในชีวิตแต่ใบนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมเจอเก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย หัวใจดุจเพชรอาลิซงเบเกอร์เชิดชูลุยดิอาร์ตทุ่มเทสุดตัวช่วยลิเวอร์พูลแบ่งแต้ม ฟุตบอลจะช่วยเยียวยาอาลิซงเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูจอมหนึบของลิเวอร์พูลแสดงความเห็นเกี่ยวกับลุยดิอาร์ตปีกจอมผิวหลังลงมาช่วยกู้ชีพหงส์แดงแมตช์เสมอกับลูตันทาวน์ 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยแรกนะครับมีโอกาสของเกมเหนือกว่าเจ้าบ้านหลายเท่านะครับแต่มาโดนทางที่2นะครับซัดประตูขึ้นนำจากจังหวะโดนสวนกลับในนาทีที่ 80 อย่างไรก็ตามดิอาร์ตจึงลงมาเป็นตัวสำรองแมตช์นี้สมบทฮีโร่มงประตูตีเสมอในนาทีที่ 90+5 และทีมเยือนรอดตายอย่างหวุดหวิดและได้1คะแนนกลับบ้าน อาลิสันเบเกอร์เปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของเพื่อนร่วมทีมที่ยังลุ้นว่าคุณพ่อที่โดนลักพาตัวจะถูกปล่อยตัวเมื่อไหร่ว่าไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างฟุตบอลสามารถนำความสุขมาสู่คนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่และผมคิดว่าฟุตบอลนำความสุขมาสู่หลุย เราอยู่เคียงข้างเขาเต็ม 100% ฟุตบอลสร้างความประหลาดใจให้กับเราได้เสมอและสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในวันนี้เขามีสมาธิกับการที่เขาพยายามที่ช่วยเราเก็บแต้มให้ได้และก็โชคดีที่เราทำแบบนั้นได้ในวันนี้ ในด่านทีมชาติบราซิลกล่าวตอนนี้สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียไม่ได้ลงสนามช่วยต้นกัดตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่ของเขาถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายลักพาตัว และมีแค่คุณแม่ของเขานะครับที่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากนั้นไม่นานโดยเธอปลอดภัยดี แต่คุณพ่อของลุยดิอาร์ก็ยังคงถูกควบคุมตัวเอาไว้อยู่ ปล่อยพ่อผมด่วนลุยดิอาร์โพสต์ไอจีวอนกลุ่มผู้ก่อการร้าย วอนปล่อยตัวคุณพ่อลุยดิอาร์นะครับปีกทีมลิเวอร์พูลเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเรียกร้องให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายปล่อยตัวคุณพ่อที่ถูกลักพาตัวโดยเร็วหลังจากเจ้าตัวกลับลงสนามเป็นเกมแรกนับตั้งแต่ที่ได้รับข่าวช็อกและพังประตูสำคัญให้กับหงส์แดงบุกไปตีเสมอลูตันทาวน์ 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน ดีอาร์ไม่ลงเล่นนะครับต้นสกัดเลยนะครับนับตั้งแต่ที่คุณพ่อถูกกลุ่ม ELN ลักพาตัวไปเมื่อวันเสาร์พร้อมกับคุณแม่ซึ่งได้รับการปล่อยตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงโดยเธอไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใดกระนั้นในเกมบุกเยือนเดอะฮัตเตอร์นะครับลูตันทาวน์ที่สนามเคนเนเวสต์โรดเจอเก้นคล็อปนะครับกุนซือหงแดงตัดสินใจใส่ชื่อลุยดิอาร์ตเป็นตัวสำรองโดยเปิดเผยว่าเจ้าตัวต้องการมีส่วนร่วมกับทีมถามจอมเลื้อยลาตินอเมริกาลุกไปโขกลูกตีเสมอในนาทีที่ 95 พาทีมหงแดงรอดตายพร้อมถลกเสื้อขึ้นในตัวที่โชว์ข้อความเรียกร้องให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายปล่อยตัวพ่อของเขานะครับจากนั้นหลังจบเกมไม่นานนะครับดีอาร์ตก็โพสต์ลงไอจีอย่างเป็นเรื่องเป็นราวโดยเรียกร้องให้คุณพ่อของเขาเป็นอิสระโดยเร็ว วันนี้นักฟุตบอลไม่ได้คุยกับคุณวันนี้ลูโซดิอาร์ตลูกชายของลุยส์มานูเอลดิอาร์ตกำลังคุยกับคุณพ่อของผมเป็นคนทำงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเป็นเสาหลักของครอบครัวและท่านถูกลักพาตัวผมขอให้กลุ่ม ELN ปล่อยตัวคุณพ่อของผมในทันที และผมขอให้องค์กรระหว่างประเทศช่วยเจรจาให้ท่านเป็นอิสระด้วยความปวดร้าวของเราเพิ่มขึ้นทุกวินาทีและทุกนาทีแม่ของผมน้องชายของผมและตัวผมต้องทุกข์ทนทรมานชนิดที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเรารู้สึกอย่างไรความเศร้าจะยุติก็ต่อเมื่อเราได้เห็นท่านกลับมาที่บ้านผมขอร้องให้คุณปล่อยท่านในทันทีด้วยความเคารพและลดความเจ็บปวดลงอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในนามของความรัก เราขอให้คุณพิจารณาการกระทำของคุณและขอให้เราได้ท่านกลับคืนมาผมขอขอบคุณชาวโคลัมเบียและชุมชนนานาชาติที่สนับสนุนขอบคุณมากสำหรับการเดินขบวนแสดงความรักและความเป็นหนึ่งเดียวในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ซึ่งหลายครอบครัวในประเทศของผมกำลังประสบดาวเตะในวัย 26 ปีระบุนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะ ทางด้านกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับ ELN นั้นให้สัญญาว่าจะปล่อยนะครับตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ปล่อยเลยนะครับโอ้โหก็ต้องติดตามชมกันต่อไปแหละฮะขอให้ คุณพ่อของลีอาร์ตนะครับถูกปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดโดยที่ไม่เป็นอะไรนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีการตกลงทางด้านวาจากับทางด้านของอังราเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เป็นทุกข์ร้อนอะไรกับดีลนี้เลยทั้งที่อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังให้ความสนใจนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวว่าณตอนนี้อังราตาลินดาเด้นะครับนักเตะกองกลางตัวรับที่ทีมของพวกเขานั้นกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากณตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังเริ่มต้นที่จะมีคู่แข่งในนิวนี้บ้างแล้วหลังมีคำยืนยันออกมาชัดเจนว่าณตอนนี้ทั้งไอเป็นยาอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างก็แสดงความสนใจ ต้องการที่อยากจะได้ตัวนักเตะกองกลางตัวรับจากสโมสรฟูมิเนเซ่รายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ดูว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วนะตอนนี้พวกเขาก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเลยด้วยซ้ำสำหรับข่าวที่มีออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทีมหงส์แดงนั้นมีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่าจะสามารถปิดดีลคว้าตัวอังแดรเข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวล่าสุดครับก็เป็นทางด้านของสตีเวนไอเวตนะครับที่เป็นผู้สันทัดกรณีของช่อง BBC Sport นะครับสื่อชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวที่น่าสนใจในขณะที่ตัวของคนนั้นกำลังรายงานข่าวการแข่งขันฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาโดเรสรอบชิงชนะเลิศที่เพิ่งจบลงไปหมาดๆโดยตัวของคนนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับกำลังสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอังรา จริงจังมากๆนะครับที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้และผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะมีการตกลงด้วยวาจากับตัวนักเตะไปแล้วและทางฟูมิเนเซ่ด้วย โดยตั้งแต่ตกลงก็ได้น่าจะอยู่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองเพราะณตอนนั้นใครๆต่างก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอไปซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถูกทางฟูมิเนเซ่ตอบปฏิเสธกันมาซึ่งก็ทำให้เชื่อได้ว่าทางฟูมิเนเซ่นั้นนะครับน่าจะบอกว่าพวกเขาจะยอมปล่อยตัวอังแรให้กับลิเวอร์พูลในทันทีเมื่อลีกบราซิลปิดตัวลงในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลยอมรามือกับการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์และเฝ้ารอนักเตะรายนี้อยู่อย่างเงียบๆอยู่ณเวลานี้ บอกตรงนี้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะมีความมั่นใจแบบ 100% ว่าอังแรนั้นจะย้ายมาร่วมทีมของพวกเขาอย่างแน่นอนนั่นเพราะที่ผ่านมานั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลยด้วยซ้ำสำหรับหนึ่งนี้เพราะถ้าเป็นไปตามปกติลิเวอร์พูลคงจะส่งทีมงานไปเจรจากับฟูมิเนเซ่ล่วงหน้าแล้วหรือไม่ก็พยายามเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะเพื่อยื่นข้อเสนอส่วนตัวที่น่าสนใจกับทางนักเตะรายนี้พิจารณาแต่ว่าณตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความเคลื่อนไหวเลยที่ลิเวอร์พูลและถ้ามันไม่ใช่ การตกลงล่วงหน้าเอาไว้แล้วจะให้เรียกว่าอะไรกันเพราะใครๆต่างก็ดูออกว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความมั่นใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากและเชื่อได้ว่าจะคว้าตัวอังเดรเข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านของโกโบเอสปอเต้นะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังในประเทศบราซิลก็ได้ออกมาเสริมว่าอังเดรนั้นเป็นนักเตะที่เก่งมากๆและเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมและสามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วและที่ผ่านมานั้นหลายต่อหลายครั้งที่ฟูมิเนเซ่ได้ประตูจากคู่แข่งนั้นส่วนมากแล้วก็มาจากการเปลี่ยนเกมรับให้เป็นเกมรุกของอังเดรก็เป็นนักเตะที่ดีมากๆในตำแหน่งกองกลางตัวรับและลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจถูกแล้วนะครับที่แสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ และเชื่อได้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายอย่างแน่นอนในทวีปยุโรปกับต้นสังกัดใหม่ดังนั้นอังเดรจะย้ายออกจากฟูมิเนเซ่ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ให้รีบๆไวๆเลยนะครับเพราะดูแล้วอเล็กซิสแม็กไลสเตอร์ไม่เหมาะที่จะเล่นเป็นกองกลางตัวรับจริงๆนะครับเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาพบกับลูตันทาวก็เล่นได้ไม่ค่อยดีนะครับจ่ายบอลเสียนะครับแล้วก็ถูกแย่งบอลออกจากเท้านี่ตั้งหลายครั้งนะฮะรีบด่วนเลยนะครับสำหรับอังแร ลิเวอร์พูลเตรียมเทงบ 80 ล้านปอนด์เพื่อไล่ตัวฟลอเรนเวิร์ตกองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้สโมสรลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวใหญ่ว่ากำลังแสดงความสนใจที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของฟลอเรนเวิร์ตกองหน้าฟอร์มฮอตของสโมสรในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฐานะนักเตะที่มีความเป็นไปได้นะครับที่จะเข้ามาแทนที่ของโมเมดซาลาห์ที่ณตอนนี้มีข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หรือด้วยฟอร์มการเล่นร้อนแรงของนักเตะรายนี้นะฮะก็ทำให้ตอนนี้ตัวของคนนั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้บาเยิร์นมิวนิกและเชลซีโดยรายงานนี้นะครับมาจากเดลี่สตาร์สื่อในประเทศอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลได้เข้าร่วมการแข่งขันแย่งชิงตัวฟลอเรนเวิร์ตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีในวัย 20 ปีแข่งกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับพร้อมที่จะทุ่มค่าตัวในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้สูงถึง 80 ล้านปอนด์หลังจากที่ณตอนนี้ตัวของฟลอเรียนเวิร์ตนั้นกำลังถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงและดีที่สุดในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันณเวลานี้หลายฝ่ายก็เชื่อมั่นว่าฟลอเรนเวิร์ตนั้นน่าจะอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนานที่สุดก็น่าจะถึงแค่ช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับโดยตามรายงานระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับนั้นเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของ นักเตะรายนี้มาหลายปีแล้ว และเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจที่อยากจะได้ตัวกองหน้ารายนี้มาร่วมทัพ แต่ตอนนั้นลิเวอร์พูลมีความจำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งผู้เล่นกองกลางมากกว่าทำให้ดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ และนั่นอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของลิเวอร์พูลนั่นก็เพราะว่าตอนนี้ฟลอเรนเวิร์ตกำลังระเบิดฟอร์มเทพกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทำให้ตอนนี้นักเตะรายนี้มีค่าตัวที่สูงขึ้นตามไปด้วย และลิเวอร์พูลก็มีคู่แข่งหลายทีมชื่อดังที่อยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ไปร่วมทัพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยฤดูกาลนี้นะครับฟลอเรียนเวิร์ตนั้นยิงไปแล้ว 6 ลูกกับอีก 9 แอสซิสต์เลยนะครับจากการลงสนามแค่ 10 เกม ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันให้กับทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับและนำเป็นทีมจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันณเวลานี้ โดยการนี้ทางด้านของจาบี้อลอนโซก็เคยออกมาเปรียบเทียบนักเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ว่ามีฟอร์มการเล่นที่คล้ายคลึงกับลีโอเนลเมสซี่เป็นอย่างมาก แม้ว่าทั้งสองคนนี้จะเล่นคนละตำแหน่งนะครับ แต่การไปกับลูกฟุตบอล และการจบสกอร์นั้นฟลอเรนเวิร์ตทำได้ไม่แพ้ลีโอเนลเมสซี่สมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนาเลยก็ว่าได้ และเขาจะกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมองหาไปที่การเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าเพื่อแทนที่ของโมซาลาห์ที่มีข่าวอาจจะอำลาลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองหานักเตะที่มีความสามารถที่เพียงพอในการมาเป็นนักเตะที่จะเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ในอนาคต แม้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีแนวโน้มที่จะปฏิเสธการเสนอราคาสำหรับฟลอเรนเวิร์ตในเดือนมกราคม ขณะที่พวกเขาไล่ล่าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นครั้งแรก แต่ฟลอเรนเวิร์ตก็พร้อมที่จะเชื่อมโยงกับเจอร์เก้นคล็อปในเมอร์ซีไซด์เมื่อสิ้นสุดสัญญาฤดูกาลนี้ และก็เชื่อได้ว่าฟลอเรนเวิร์ตนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นที่ตอบโจทย์มากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นรายอื่นๆที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดมินิก สบอสไลเปิดเผยความฝันของเขาว่าถ้าเป็นไปได้เขาอยากลงเล่นร่วมกับเออร์ลิง เบลาส์ ฮาแลนด์อีกครั้งในอนาคต ถือว่าเป็นข่าวที่เมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยินก็อาจจะต้องมีสะดุ้งกันบ้างสักเล็กน้อยนะฮะ เมื่อมีรายงานว่าโดมินิก สบอสไลกองกลางพ่อรูปหล่อของลิเวอร์พูลนั้นมีความใฝ่ฝันที่ตัวของคนนั้นอยากลงเล่นร่วมกับเออร์ลิง เบลาส์ ฮาแลนด์อีกครั้งในอนาคตที่ไหนสักแห่งหนึ่งถ้าเป็นไปได้หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้ทั้งคู่นะครับเคยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ และลงเล่นร่วมกันสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมดังในลีกออสเตรียนะครับ โดยโดมินิก สบอสไลนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ Match of the Day โดยเขากล่าวว่าณตอนนี้ผมใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้ลงสนามลงเล่นร่วมกับเออร์ลิง เบลาส์ ฮาแลนด์ศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์อีกครั้งในอนาคต แต่ช้าก่อนทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลเพราะทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นแต่ผมไม่ได้คิดเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดเพราะลิเวอร์พูลคือสโมสรในฝันของผมและผมก็ไม่เคยคิดเรื่องการย้ายทีมและผมก็แค่บอกว่าผมอยากเล่นร่วมกับ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เท่านั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่ฟุตบอลนัดพิเศษหรือการย้ายไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศร่วมกันในอนาคต ซึ่งตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นตอนไหนแต่มันจะต้องสนุกมากๆอย่างแน่นอนเพราะพวกเราสองคนได้กลับมาเล่นร่วมกันในทีมเดียวกันอีกครั้ง โดยทั้งฮาแลนด์และโซบอสไลน์นั้นอยู่ในทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กที่โด่งดังเมื่อหลายปีก่อนโดยมีเจสซี่มาร์คเป็นผู้จัดการทีมและโดยเฉพาะการลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2019-2020 ที่เรดบูลซัลซ์บวร์กพบกับลิเวอร์พูลที่ทั้งคู่ก็ลงสนามลงเล่นร่วมกันในเกมนั้นอีกด้วยจากนั้น 4 ปีต่อมาทั้งโซบอสไลน์และฮาแลนด์ก็ได้พัฒนาฝีเท้าของตัวเองโดยก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกด้วยกันทั้งคู่และก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากองกลางชาวฮังการีรายนี้ น่าจะเป็นผู้เล่นกองกลางที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลณเวลานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโดมินิก โซบอสไลน์นะครับ กล่าวต่อไปว่าผมกับฮาแลนด์เราสนิทสนมกันมากๆเพราะตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กเราสองคนต้องมีอะไรต้องเรียนรู้มากมายแล้วเราก็อยู่ในทีมเดียวกันเราเติบโตมาด้วยกันและมีความฝันมากมายในฐานะเด็กผู้ชายก่อนที่ทั้งสองคนจะแยกย้ายกันออกเดินทางเราเคยสัญญากันว่าเราจะกลับมาลงเล่นร่วมกันอีกครั้งในสักวันหนึ่งในเมื่อผมกลับมาคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งมันคงเป็นเรื่องที่ดีมากๆจริงๆถ้าหากเราได้อยู่ในทีมเดียวกันสรุปก็คือบทสัมภาษณ์นี้เป็นเพียงแค่ความฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วณตอนนี้โดมินิก โซบอสไลน์นั้นรักสโมสรลิเวอร์พูลมากๆและมีความคิดเรื่องการย้ายทีมอย่างแน่นอนแต่สำหรับเรื่องดังกล่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เรนเจอร์เล็งสอยผอ.อะคาเดมี่ลิเวอร์พูลนั่งแท่นผู้บริหารสโมสร กลาสโกว์เรนเจอร์กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหลังจากพวกเขาเพิ่งแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อเดือนที่แล้วและตอนนี้กำลังให้ความสนใจดึงผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลไปเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของทีมอีกราย มีรายงานว่าสโมสรกลาสโกว์เรนเจอร์ทีมดังในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจอย่างอเล็กอิงกิลท็อปนะครับผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพีทีพรีเมียร์อังกฤษเพื่อดึงไปร่วมงานในถิ่นไอบล็อกพาร์คสเตเดียม ยอดทีมจากสกอตแลนด์นะครับตั้งเป้าต้องการดึงผอ.อะคาเดมี่ของหงส์แดงไปนั่งแท่นผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาหลังจากที่มีการติดต่อไปยังซามจีเวลส์ของไบรตันแต่ก็โดนปฏิเสธ เรนเจอร์มีการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรนะครับโดยพวกเขาเพิ่งแต่งตั้งฟิลิปเคลมองเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อเดือนตุลาคมและกำลังมองหาผอ.กีฬาคนใหม่ของสโมสรหลังจากที่รอดวิลสันย้ายออกไปทำหน้าที่ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา อิงเกิลท็อปนะครับก็เป็นกุศลสำคัญนะครับในการปั้นนักเตะเยาวชนป้อนสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยหนึ่งในผลผลิตที่สร้างชื่อของเขาก็คือเทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ